สวัสดีนะครับ เนื่องจากผมเพิ่งซื้อเวอร์เนียมาใหม่นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการอ่านเบื้องต้นสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยใช้เวอร์เนียลักษณะแบบนี้นะครับที่มันต้องอ่านค่าเอง แต่มันก็จะมีเวอร์เนียที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับที่เราเนี่ยสามารถอ่านค่าตัวเลขที่มันขึ้นให้นะครับบนหน้าจอได้เลยนะครับ แต่เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบที่ เราต้องอ่านค่าด้วยตัวของเราเองนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือราคามันถูกกว่านะครับ แล้วก็ เรื่องของ กลไกเนี่ยมันจะไม่มีเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าไฟฟ้านะครับมาเกี่ยวข้องเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความทนทานกว่านะ ทีนี้วิธีการอ่านเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมารู้ก่อนว่า เวอร์เนียเนี่ยนะครับจะประกอบด้วยสอง สเกลนะครับ ซึ่งสเกลแรกก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสเกลหลัก หรือว่าเป็น main scale นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีหน่วยบอกอยู่นะครับว่ามีหน่วยที่ เป็นมิลลิเมตรนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นหน่วยนิ้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะแนะนำเฉพาะเป็นหน่วยมิลลิเมตรเท่านั้นเนาะ เพราะว่าเป็นหน่วยที่เราน่าจะคุ้นเคยแล้วก็ใช้งานเป็นประจำนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเรารู้แล้วว่าตัว main scale นะครับ ตรงนี้มีหน่วยมิลนะครับ ดังนั้นหนึ่งช่องนะครับ ทุกช่องเขาเนี่ยที่เรา เห็นเนี่ยนะครับ จะเท่ากับหนึ่งมิลครับสองมิลสามมิลสี่มิลห้ามิลไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นระหว่างช่องเนี่ย ถ้าเลขศูนย์เนี่ยไปอยู่ระหว่างช่องแบบนี้นะครับ ตรงเนี้ยเราต้องมาอ่านค่าตรงสเกลรอง หรือว่าเวอร์เนียสเกลนั่นเองนะครับ วิธีการอ่านค่าตรงสเกลรองเนี่ย เริ่มต้นเลยเราก็ต้องรู้ความละเอียดของตัวสเกลรองก่อนนะครับ ว่ามีความละเอียดเท่าไหร่ อย่างตัวนี้นะครับ จะมีความละเอียดที่เขาจะเขียนบอกอยู่ว่าหนึ่งช่องนะครับหนึ่งช่องของเขาเนี่ยจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ยี่สิบ ไมครอนนะครับ ความละเอียด ยี่สิบ ไมครอนเนี่ยมันเล็กขนาดไหนนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าเส้นผมเรานะครับ เส้นผมเรานะเดี๋ยวผมเอาเส้นผมเรามาให้ดู เส้นผมเราเนี่ยนะครับ มันจะมีเนี่ยครับ เส้นผมเรานะ จะมีความโตหรือว่า diameter เนี่ยอยู่ที่ขนาดประมาณ หกสิบ ถึง หนึ่งร้อย ไมครอนนะครับ ขนาดของเส้นผมนะครับ เส้นผมเนี่ยอยู่ประมาณ หกสิบ ถึง หนึ่งร้อย ไมครอน อันนี้ก็แล้วแต่เส้นผมของใครแต่ละคนนะครับ แต่ความละเอียดของเวอร์เนียเรานะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบ ไมครอน ดังนั้นเนี่ยมันเล็กกว่าเส้นผมเรานะครับ ความโตของเส้นผมเรานะครับ สามถึงห้า เท่าเลยนะครับ ก็ลองคิดภาพดูนะครับว่ามันละเอียดขนาดไหนนะครับสำหรับเวอร์เนียตัวนี้ ทีนี้การอ่านสเกลรองหรือว่าเวอร์เนียสเกลเนี่ยอ่านอย่างไรนะครับ คือเราแค่ดูว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าเลขศูนย์นะครับ มันไม่ได้อยู่ตรงตรงช่อง ช่องของ main scale เป๊ะๆนะครับ มันจะอาจจะอยู่ระหว่างเนี้ยนะครับ ระหว่างเนี้ยแบบแบบนี้นะครับ เราต้องมาดูว่าเส้นนะครับ ที่อยู่บนเวอร์เนียสเกลหรือว่าสเกลรองเนี่ยเส้นไหนนะครับ มันไปตรงกับเส้นของ สเกลหลักนะครับ เราต้องอ่านค่าจากเส้นนั้น ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบการอ่านกันเลย ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราต้องการรู้นะครับ ความ โตของตัวไม้บรรทัดตัวนี้นะครับ เราก็แค่เอาเวอร์เนียเนี่ยไปคีบเลยนะครับ เราอาจจะล็อกนะครับ ล็อกตัวเวอร์เนียนะครับ จากนั้นเราก็มาดูค่าครับ จะเห็นว่า ตอนนี้นะครับเราให้เราดูที่ค่าของเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์เนี่ยขีดนี้นะครับว่ามันไปอยู่ ตรงส่วนไหนของสเกลหลักนะครับทุกช่องของเขาเนี่ยจะเข้ากับหนึ่งมิลครับถ้าเราอ่านมาตัวนี้ก็คือสิบมิล ยี่สิบมิล ยี่สิบห้ามิลนะครับแต่ยี่สิบห้ามิลจะเห็นว่ามันเลขศูนย์จะเกินยี่สิบห้ามิลไปนิดนึงทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาอ่านสเกลลองอีกทีนึงว่ามันยี่สิบห้าจุดเท่าไหร่นะครับเราอยากรู้ว่าไอ้ที่มันเลยช่องยี่สิบห้าไปหน่อยนึงเนี่ย มันเท่าไหร่มันจุดเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องมาดูว่าตรงเส้นของเวอร์เนียสเกลเนี่ยมันไปตรงนะครับกับเส้นสเกลหลักเนี่ยตัวไหนนะเส้นที่มันตรงนะครับผมไล่ไปเลยนะไม่ตรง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  ไม่ตรงนะครับไม่ตรงนะครับตรงนี้เริ่มตรงแล้วเห็นไหม ตรงนี้เริ่มตรงแล้วนะครับตรงนี้เริ่มตรง ทีนี้เราก็ต้องมาพิจารณาแล้วครับว่าเส้นไหนตรงที่สุดนะครับในในโซนตรงนี้ นะครับอันนี้เราก็ต้องอาจจะดูจากของจริงนะครับ อ่าเพราะอาจจะดูจากในมุมกล้องเนี่ยมันอาจจะ เบี่ยงเบนได้นะครับ นี่ครับที่ผมดูจากในรูปตรงนี้นะครับจะเห็นว่า ดูจากของจริงนะผมเห็นว่าตรงเลขสองเนี่ยครับ คือตรงที่สุดนะครับทีนี้วิธีการที่ง่ายที่สุดเมื่อเราหาเส้นที่ตรงกันได้แล้วนะครับระหว่างเวอร์เนียสเกลกับสเกลหลักได้แล้วเนี่ยให้เรานับช่องครับว่ามันทั้งหมดเนี่ยกี่ช่องอย่างตัวนี้นะครับเรานับช่องไปเลยอันเนี้ย อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบช่องใช่ไหมครับถ้าสิบช่องเนี่ยเราก็จะเอาสิบเนี่ยไปคูณกับนะครับคูณกับค่าความละเอียด นี่ครับค่าความละเอียดตรงนี้ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง มันก็จะได้เท่ากับตรงนี้นะครับเป็นสิบ แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้เป็นยี่สิบห้านะตัวนี้เป็นยี่สิบห้าเราเขียนไว้แล้วนะครับเป็นยี่สิบห้าทีนี้ยี่สิบห้าจะบวกกับนะครับตัวนี้สิบคูณกับศูนย์จุดศูนย์สองมันจะได้เป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับดังนั้นค่าตัวนี้เนี่ยตัวนี้เลยนะครับจะเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสองศูนย์ เลย นะครับอันนี้ก็เป็นการอ่านค่า แบบที่ง่ายที่สุดนะครับ แต่ถ้าเรานะครับอ่านจนชินแล้วนะครับเราอ่านจนแบบ จนชำนาญแล้วนะเราไม่ต้องมาเขียนว่าสิบช่องบวกกับตัวนี้นะครับเราแค่รู้ว่า ตัวสเกลหนึ่งช่องมันเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถ้ามันมาผ่านเลขหนึ่งนะครับแสดงว่าตรงนี้มันคือจุดหนึ่ง จุดหนึ่งไปแล้วนะครับผ่านเลขหนึ่งมาอีกหนึ่งขีดนะครับมันก็จะเป็นจุดหนึ่งสอง นะครับผ่านมาอีกหนึ่งขีดก็เป็นจุดหนึ่งสี่ จุดหนึ่งหกนะครับจุดหนึ่งแปดแล้วก็จุดสองจุดสองสองจุดสองสี่จุดสองหกจุดสองแปดแล้วก็จุดสามเพราะว่าหนึ่งช่องเนี่ยมันจะเท่ากับ จุดศูนย์สองนะครับมันก็จะไล่ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสมมุติว่า อ่าผมเปลี่ยนใหม่นะครับผมวัดค่ามาได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูนะ อืม ได้ประมาณนี้นะครับ อ่าจะเห็นว่า นะครับตรงเนี้ยมันจะเลยช่องห้าสิบเอ็ดไปเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้เราได้แล้วคือคิดในใจแล้วคือห้าสิบเอ็ดนะอยู่ในใจไว้ก่อนทีเนี้ยมันจุดเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องมาดูตรงสเกลรองนะครับว่าสเกลรองจุดไหนที่มันตรงกับสเกลหลักที่สุด ที่ตรงกันมากที่สุดเนี่ยครับตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยเราก็จะอ่านได้ว่า ค่าที่ได้ก็คือ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าสอง นะเพราะว่ามันเลยเลขห้าเนี่ยไปหนึ่งขีดนะครับเพราะถ้าที่เลขห้าเนี่ยก็คือจุดห้าละ นะครับพอเลยไปหนึ่งขีดก็เป็นจุดห้าสอง นั่นเองนะครับซึ่งค่านี้ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าสอง แนะนำวิธีการโฟกัสนะครับการอ่านค่าให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเราต้องมาดูว่าไอ้ตรงจุดศูนย์ของเราเนี่ยนะครับมันอยู่ช่วงไหนนะครับของระหว่างช่องที่เราจะอ่านค่าครับถ้ามันอยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็ไปโฟกัสการอ่านที่ช่วงที่สี่ ห้า หกได้เลยนะครับจุดสี่ จุดห้า จุดหกได้เลยแต่ถ้าเลขศูนย์นะครับของเราเนี่ยมันอยู่โซนแบบว่ามาค่อนๆทางด้าน ด้านหน้าของช่องนิดนึงนะครับ เนี่ยมาประมาณช่วงนี้นะครับเราก็มาโฟกัสที่ประมาณจุดหนึ่ง จุดสอง จุดสามนะครับช่วงนี้แต่ถ้าเลขศูนย์นะครับมัน เยื้องๆไปทางด้านท้ายๆนะครับ แบบประมาณนี้นะครับอันนี้เราก็ไปโฟกัสการอ่านช่องที่ตรงเนี่ยอยู่ช่วงจุดเจ็ด จุดแปด จุดเก้าได้เลยนะครับก็ประมาณนี้เป็นวิธีการอ่านให้รวดเร็วนะครับ
น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นการมาแนะนำวิธีการอ่านค่าของเวอร์เนียเบื้องต้น แบบนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็น่า จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครมีคำถามท่านใดนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามไปได้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ